ช็อกทั้งเอเชีย แฟนมิทติ้งพระเอกซุปตาร์ ประกาศยกเลิกกระทันหัน ทำเอาบรรดาแฟนคลับชาวไทยช็อกไปตามๆกันเลยค่ะ เมื่อล่าสุดวันที่ 19 มกราคม แฟนเพจ Facebook ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ได้ออกมาประกาศยกเลิกงานแฟนมิทติ้ง 2023 ซงคังเอเชียแฟนมิทติ้งทัวร์ Moment in Bangkok ของพระเอกหนุ่มซงคัง โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่า ประกาศยกเลิกการจัดงาน 2023 ซงคังเอเชียแฟนมิทติ้งทัวร์ Moment in Bangkok สำหรับรายละเอียดกำหนดการแจ้งคืนเงิน บริษัทจะรีบแจ้งให้ทราบเร็วๆนี้ ทั้งนี้ต้องขออภัยแฟนคลับทุกท่านเป็นอย่างสูงสำหรับความไม่สะดวกในครั้งนี้ และขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างสูงมาโดยตลอด